ในภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนะคะ หรือภาวะหัวใจวายนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราก็อาจจะเข้าใจตรงกันว่า heart attack ภาวะนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการที่มีลิ่มเลือดเข้าไปอุดในหลอดเลือดอย่างเฉียบพลันนะคะทำให้หัวใจคนไข้เนี่ยหยุดเต้นขึ้นมาทันทีนะคะ สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการเกิดจากมีภาวะไขมันนะคะ ที่อุดตันอยู่ในหลอดเลือดอยู่เดิมนะคะ อาจจะปริมาณมากปริมาณน้อยเนี่ยได้ทั้งหมดแล้วแต่ไขมันเนี้ยถูกสะสมเข้าไปตามกาลเวลานะคะ หรืออาจจะมีภาวะความเครียดเกิดขึ้นมานะคะทำให้ตะกันที่เป็นลิ่มเลือดเนี่ยมันปริแตกออกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายก็จะพยายามซ่อมตัวด้วยการนำเกล็ดเลือดเข้ามาอุดรอยแตกแยกนี้ ซึ่งในการซ่อมตัวที่อาจจะมีภาวะที่มากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยถูกอุดกั้นได้นะคะ ซึ่งถ้าบางส่วนก็อาจจะแสดงอาการด้วยภาวะหัวใจขาดเลือด แต่ถ้าอุดกั้นทั้งหมดก็อาจจะเกิดภาวะ heart attack หรือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน หรือหัวใจวายได้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ อาการที่จะนำให้คนไข้เนี่ยมาหาเรานะคะ ก่อนที่จะมีหัวใจหยุดเต้นขึ้นมาทันทีเนี่ยก็คือเป็นสัญญาณเตือนนั่นแหละนะคะ ที่เราเรียกกันเออหนึ่งคือภาวะเจ็บแน่นหน้าอกนะคะ อาจจะเจ็บตั้งแต่ตรงกลางหน้าอกแน่นๆหนักๆเหมือนอะไรมาทับนะคะ เจ็บนานยิ่งบอกถึงภาวะอันตรายได้มากนะคะ อาจจะเจ็บร้าวไปไหล่ไปกราม ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นทางด้านซ้าย หรือว่าคนไข้อาจจะมีอาการเหนื่อยนะคะ ขึ้นมาเฉียบพลันทันที อาจจะมีเหงื่อแตก อาจจะมีภาวะใจสั่น หรือในบางรายเนี่ยก็อาจจะไม่มีอาการใดๆได้เลยนะคะ ก็คือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน แล้วก็นำส่งด้วยภาวะหัวใจหยุดเต้นหรือเสียชีวิตเนี่ยได้เลยค่ะ อย่างช่วงนี้ก็มีแมตช์กีฬามากมายนะคะ ที่เริ่มการแข่งขันในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับการเชียร์กีฬาให้ปลอดภัยนะคะ ห่างไกลจากภาวะหัวใจวาย นั่นก็คือ หนึ่ง ต้องมีการกำหนดเวลาการเชียร์กีฬาให้ชัดเจนนะคะ จะได้มีการเตรียมตัวว่าเวลานี้เป็นเวลาของการเชียร์กีฬา เวลานี้เป็นเวลาของการทำงาน การเรียนหรือว่าการพักผ่อนนะคะ เพื่อที่จะได้มีการดูแลร่างกายให้ปลอดภัย สอง ก็คือต้องมีการควบคุมอารมณ์นะคะก็ยอมรับในผลการตัดสินถ้ามันไม่เป็นไปตามคาดหวังให้ได้นะคะ ข้อสามนะคะ หากร่างกายไม่ไหวนะคะ ก็จะต้องหยุดพักการเชียร์กีฬาตรงนั้นไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ดีกว่าฝืนไปแล้วทำให้เกิดความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวาย อันดับสุดท้ายก็คือถ้าสมมติว่ามีโรคประจำตัวนะคะ อย่างเช่นเบาหวานไขมันความดันสูง ก็จำเป็นต้องดูแลโรคประจำตัวนี้ให้ดีนะคะ หากมีภาวะโรคหัวใจที่ทราบอยู่แล้วก็ต้องรีบได้รับการแก้ไข แต่ถ้าหากไม่มีโรคประจำตัวใดๆเลย ต้องการความปลอดภัยในการเชียร์กีฬา ก็แนะนำให้พบแพทย์หรือตรวจสุขภาพ เพื่อดูแลสุขภาพหัวใจให้แข็งแรงนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ภาวะความเครียดจากการเชียร์กีฬานะคะ จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงและปลอดภัยเมื่อเราเชียร์กีฬาค่ะ